มาแล้วค่ะมาแล้วท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านของซิงเกิลมัมสาวสวยหุ่นดี สุดสตรอง พร้อมกับวิธีเลี้ยงลูกแบบติดดิน ไม่ใช้มือถือ อยู่กับธรรมชาติ ของคุณตุ๊กชนกวนันท์รักชีพนั่นเองค่ะ สำหรับคุณตุ๊กชนกวนันท์เป็นอีกหนึ่งนางแบบหุ่นดีของวงการบันเทิง หลังจากมรสุมชีวิตพัดผ่าน เธอกลับเข้ามาในวงการบันเทิง แล้วก็กลายเป็นนักแสดงที่มีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างมากมาย วันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านของเธอที่ใช้ชีวิตอยู่กับลูกๆสุดน่ารักทั้งสองคน อย่างน้องแพลวและน้องภูมิ ทั้งเธอยังผ่อนบ้าน ยี่สิบเก้า ล้านต่อเองจนหมดอีกด้วย พร้อมกับวิธีเลี้ยงลูกแบบติดดิน จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านของเธอนั้นเป็นบ้านหลังใหญ่สวยงาม สไตล์โมเดิร์น มีกลิ่นอายของความเท่ บนเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่ บรรยากาศรอบๆบ้าน ร่มรื่น มีต้นไม้น้อยใหญ่มากมาย รายล้อมไปด้วยต้นมะฮอกกานี และต้นก้ามปู เธออาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้กับน้องแพรว น้องภูมิ สามคนแม่ลูก รอบๆบ้านกว้างขวาง ทำให้เด็กๆมีกิจกรรมทำมากมาย ใช้พื้นที่ในบ้านอย่างคุ้มค่าใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และเธอก็อยากให้ลูกๆ เติบโตอย่างธรรมชาติ ไม่ติดโทรศัพท์ ไม่ติดโซเชียล ทำให้ลูกๆ มีงานอดิเรกตามความชอบ ส่วนเรื่องผ่อนบ้านนั้น เคยเผยว่า เรื่องผ่อนบ้านเป็นไปตามเดิมค่ะ ไม่ถึงกับว่าจะหมด แต่จากมูลค่าบ้านตอนนี้ ติดหนี้แบงค์แค่หกหลักเอง แต่ว่าจำนวนติดธนาคารมันก็ยังเป็นสิบปีค่ะถ้าบังเอิญตังได้มาก็อาจจะปิดได้หมด เหนื่อยอยู่แล้ว เรื่องท้อมันก็มีบ้างทุกคน แต่ว่าโดยรวมตุกว่ามันอยู่ในจุดที่เราสามารถทำได้ เราไม่สามารถเมื่อไหร่ เราก็ต้องปรับแผน แต่ตอนนี้เรายังพอได้ จริงๆแล้วตามหลัก เรื่องค่าเทอม พี่บวยเขารับผิดชอบอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าในอนาคตทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้หมดทั้งฝ่ายเขาฝ่ายเราก็เลือกสรรโรงเรียนที่ไม่เกินเอื้อมมากเกินไป ค่าเทอมน้องก็ไม่ได้เรียนอินเตอร์ ก็ไม่ได้หนักมากเกินไป คิดว่าพอจะดูแลบุตรไหวค่ะ ยังไงเราก็ช่วยๆกัน ส่วนด้านการเลี้ยงดูลูกๆทั้งสองคน อย่างน้องแพรวและน้องภูมินั้น เมื่อมีลูกๆเข้ามาในชีวิต ความคิดของเธอก็ได้ปรับเปลี่ยนแทบจะทั้งหมด จากชีวิตที่ไร้ความยืดหยุ่น ก็เริ่มรู้จักปล่อยวาง รู้จักมีความสุขกับเรื่องง่ายๆในชีวิต และความเครียดลดลง ใช้ชีวิตอยู่กับลูกๆทั้งสองอย่างแฮปปี้ คอยเลี้ยงดูลูกให้เติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่ง แต่ไม่ทิ้งความอ่อนโยนต่อผู้คนรอบข้างการเลี้ยงลูกๆในสไตล์เธอ รวมถึงมุมมองการใช้ชีวิตในปัจจุบัน มีประโยชน์และได้แง่คิดในเชิงบวกมากเลยทีเดียว โดยเธอเลี้ยงลูกมาด้วยวิธีให้ห่างไกลจากโซเชียลมีเดีย ไม่ค่อยได้ดูทีวี แต่ก็ไม่ได้เข้มงวด อีกทั้งตัวเธอเองก็ไม่ค่อยได้ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อย่างเช่น iPad หรือสมาร์ทโฟนมากนักในบ้าน จึงไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรที่ต้องขึ้นอยู่กับโซเชียลวิถีชีวิตของลูกๆทั้งสองก็จะเป็นแบบธรรมชาติ อยู่กับสิ่งที่มี แต่ลูกๆก็มี iPad เล่น แต่เด็กทั้งสองก็มักจะใช้เวลากับวิถีชีวิตง่ายๆมากกว่า กิจกรรมหลักๆที่เธอมักให้ลูกๆทำเวลาว่างๆ คือกิจกรรมทำงานบ้าน เช่น กวาดบ้าน ถูบ้าน ทำกับข้าว ล้างจาน กรอกน้ำ เลี้ยงแมว อ่านหนังสือ เรียนเย็บผ้า เป็นต้น คุณตุ๊กได้ซื้อจักรเย็บผ้ามือสอง เพื่อมาเซอร์ไพรส์ เพราะรู้ว่าน้องแพรวลูกสาวอยากได้มานานแล้ว ทำเอาน้องแพรวดีใจหนักมาก ร้องกรี๊ดลั่นบ้าน ตั้งแต่นั้นมาก็ไปเรียนตัดเย็บ น้องแพรวได้โชว์ความสามารถในการตัดเย็บผ้ากันเปื้อนให้กับคุณแม่ได้ใช้ในการเข้าครัว ทั้งคุณตุ๊กยังเคยโชว์ภาพกระเป๋าสุดเก๋ที่น้องแพรวตัดเย็บเองให้ได้ชมกันด้วย นอกจากนี้ยังทำกับข้าว ทำขนม เรียกว่าเรื่องงานบ้านงานเรือน คุณแม่ตุ๊กหายห่วงได้เลยค่ะเรียกว่าเป็นบ้านสวย บรรยากาศสุดร่มรื่น มีพื้นที่ให้เด็กๆได้ทำกิจกรรม รวมทั้งการเลี้ยงดูลูกแบบวิถีชีวิตง่ายๆ ตามธรรมชาติ เป็นคุณแม่คนเก่งที่สามารถเอาเป็นแบบอย่างได้อีกด้วยค่ะในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ